Thank you อ่ะ
Wow!
Food มา แล้ว food
Everyone coming go to eat!
eat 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 รู้ไหม
Don't have some time.
Have ส้มตำ Yes, now have ส้มตำ You can go จานให้จาน for ชาลีเลยจัดข้าวดีๆนะผมบอกให้ก่อนจัดข้าวดีๆจัดจานดีๆรู้ป่ะ ช้อนส้อมมาให้ครบด้วยนะ
Welcome.
จัดเลยจัดเลย เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเขาเรียกว่าข้าวอะไร มื้อแรกกันนะ มาเดี๋ยวคุยแป๊บนึงแล้วไปแล้ว วันนี้
Wow.
ดีใจมากๆ อยากไลฟ์หลายวันแล้วแหละจังหวะอะไรไม่ได้ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆเดี๋ยวว่างปุ๊บเราจะมาไลฟ์แบบขอผมจัดระบบเคลียร์
Charlie is here.
Eat here here จัดแจงอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่รู้จะขอบคุณทุกคนอย่างไรนะก็ ลดน้ำหนักไม่ได้นะครับเรื่องเงินไม่ต้องไปลดกินให้มีความสุขแล้วก็ พุกไปเรื่อยๆคน ก็พยายามออกกำลังกายด้วยแล้วกัน ก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มีแก้มดี คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนนะฮะ จะพยายามมาบ่อยๆแล้วก็จะพยายามทำตอนนี้เรามี เรื่องที่ว่าเราเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายคลิปกันมากขึ้นด้วยเป็นคลิปทั้ง ตัวเขาพวกเราทีมงานจริงๆแล้วก็ วางแผนเพื่อนุ่นด้วยเพื่อหลายๆคนด้วยครอบครัวด้วยนะครับจะทำเป็นแบบระบบระเบียบดูอยากลองดูสักครั้งในชีวิตว่า พี่ซันจะมีระเบียบพอเปล่าที่มาทำงานนะครับบอกพี่ซันมาทุกวันนะครับตอนนี้ก็อยู่กัน ไอ้กิฟก็มาเลยนะครับเพื่อนที่กระชากหัวผมตอนเรียนนะครับ ก็ อยากแบบว่า เดี๋ยวทำช่องให้แม่ทำช่องทุกคนให้ทุกคนจริงจังเลยทำเป็นระบบเลยตัวผมก็จะเดินวนดูทุกคนทำงานแล้วก็เข้าไลฟ์คนนู้นเข้าไลฟ์คนนี้ ให้พี่น้องไลฟ์กันสนุกสนุก ทำทุกช่องทุกช่องใช่พี่ซันขยันมากพี่ซันบอกโคตรเซ็งเลยนะครับ เซ็งอะไรตรงยกล้อเจ็ตสกีวันนี้พี่ซันก็ลงไปช่วย เท บำบัดเปลี่ยนสีน้ำนะครับก็ลงไปด้วยกัน คว่ำตอนกี่ทุ่มนะเกือบ5 ทุ่ม
5 ทุ่มกว่า
5 ทุ่มนะครับเรือคว่ำก็เลยได้อาบน้ำสระผมเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วก่อนจะกินข้าวกันก็วันนี้ กามินก็ work all day เลยเนาะใช่ไหม you today you work all day เลย ไม่รู้ว่า work อะไรอ่านไม่ออกนะครับแอบอ่านไปนิดนึงแล้วอ่านไม่ออกภาษาเกาหลีเองเขาทำงานนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ happy happy กับทุกอย่างนะฮะเมื่อกี้ชาลีร้องเพลงอะไรจำไม่ได้เหมือนกันครับร้องผิดร้องถูก มาส่งท้ายด้วยเพลงอะไรดีสักเพลงหนึ่งที่ร้องเป็น
<laughs> No, no, no. อันนี้ยุง
ยุงทุกคนยุงมาคุยเรื่องยุง
Please.
ฝันดีทุกๆคนขอให้เจอสิ่งดีๆมีความสุขมากๆนะครับ หลายนี่6 เดือนแล้ว แล้วก็ก่อนนั้นอีกเพื่อนๆที่อยู่กับผม แก๊งหลายๆแก๊งอยู่ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะถ้า TikTok
Meat,
เฮ้ยกินหอมปะวะหอมอร่อยไหมหอมไหม
หอมหอมมาก
หิวเดี๋ยวขออนุญาตใครกินข้าวดึกแบบนี้บ้าง เรากินข้าวกันเร็วขึ้นแล้ว Before you go Korea last time อ่ะ
Yes.
we eat ไม่เรียก night อ่ะเรียก morning every day
Yeah.
ส้มตำโฟ ตี 4
จริง
จริงแค่อยู่อ่ะ
Chili chili.
ไม่ we eat every day late มากๆอ่ะ
อ่า
night มากๆ
Yeah.
eat more eat ตอนนี้ก็ปรับเวลานะครับมากินมื้อเย็นเป็นตอนตี 1ก็เร็วขึ้นหน่อย แต่ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยนะ กินส้มตำมาแล้วนะครับ คิดถึงทุกคนนะฮะ มาร้องไม่ถึงแสงสุดท้าย ตอนนี้ก็ไม่รู้มีใครอยากกินส้มตำอร่อยอร่อยไหมนะเทใส่จาน
Oh, I don't have 오징어.
โอจิงหอกคืออะไรวะเพื่อนๆอยู่
오 징어 가면 like 오징어.
โอจิงหอกคืออะไรวะ
비싼 오 징 어.
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
I say I last time I
โอจิงหอกคืออะไร
오징어 ทุกคน 찰리 why don't buy? Why don't order 오징어?
วัดโอจิงหอก
I say
ปลาหมึก
빠무 yes.
โอ้โห
Why don't have
จะไปตกจากตรงไหนวะเนี่ยตอนเนี้ยสั่งมาใครอยู่บ้าง
오 징 어. 오징어.
หอมไหม
음. 네. 오징어.
อยู่เอาหิวไหม
히.
ข้าวเหนียวตกนะครับ แม่งเอ้ยเสียดาย
어, ไม่ โอ้ sorry นะคะ
เสียดายข้าวสวยหิวไหมครับ
ทุกคน here ไหม I know this time very here time.
บาปไหมวะพี่อันเนี้ย
จริงจริงๆ 오징어 don't buy.
ไอ้เก็บ ไอ้เก็บ มีปลาหมึกปะวะ มีปลาหมึกปะวะ
ยำเนี่ยยำทะเลป่ะ
ยำปลาหมึกอ่ะ
I say Charlie,
ไม่มีจริงดิ
please 오징어 오징어 order please.
ยำปลาหมึกอ่ะ
He buying
หากันเลยเพื่อนมี
잠깐만 가민도 가민
โอ้ยมี
มี
นี่แฮป
잠깐만 잠깐 만
โอ้จริงเหรอโอ้จริงเหรอแฮป
가민 룸 가민 룸 say speak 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 room.
아, 잠깐만. Why don't remember?
ไหนวะโอจริงเหรอ
니 바구니, 장바구니, 장바구니. How can say 장바구니?
เอาแล้วไง
피자 no 장바구니?
No นั้นโน
อะไรจากปากกุหนีเนี่ยโอจุงหนี
아 니
ปักกุนี
เนี่ย
come in room, 리아 브렐레 오 room because
มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อ๋อหอยแมลงภู่
동 안. 에?
อ๋อ
เหลือถุงนึงเดี๋ยวไปเว็บอันเนี้ย
โอ
니
้
아 ใจตังด้วยนะคะ
เนี่ย
아 ใจตังด้วยนะคะ ใจตังด้วยนะคะ 바구니.
อะไรวะเนี่ยปลาหมึก
아니, 아니, no. 아니, 빠묵지 조금, 아니, noodle too much. I want 오징어.
อยู่ก็เอา noodle เอาไซดิ only ปลาหมึก eat ไปเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยอ่ะมือสกปรกสกปรกเนี่ย
수 박, 아,
ไป เออ
응,
อร่อย
알아요.
อร่อยจบอ่ะเอาไป
아니, I want, 아니, buying, I, but, <laughs> 아니, 찰리 오징어 order please, okay.
ที่โต๊ะ
찰리, okay, but 찰리 noodle 오징어 have 오징어 조금. 아니, 1, 2, 3, 4.
พริกก่อนคุกๆเดี๋ยวมันก็มี 10 เทนนั่นแหละ
I want 오 징어.
อยู่ก็ eat โอจิ้งหงอกอ่ะ
찰 리. 아니, 오징어. 아니, 조금, 조금,조 금.
อันนี้คนเรียนสีอะไร
오징어.
เออโอจิ้งหงอกปลาหมึก
오징어, 왜 조금. I don't.
not จบมัน don't have only โอจิ้งหงอก only โอจิ้งหงอกไม่มีเออร้องเพลงปิดก่อนละแสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายจริง
แสงสุดท้ายกูแล้วเนี่ยวันสุดท้ายแล้วเนี่ยมาจบเพลงนี้โอจิ้งหงอกก่อนนะครับ
If
ๆฮะ
อ่ะ
อะไรอะ
<laughs> sorry นะคะ If Korea people if who Milo 에 오징어 because 에 오징어 오징어.
ฝันดีนะครับทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขแล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าๆเร็วๆนี้โอ้จริงเหรอขอเสียงโอ้จริงเหรอเลยแล้ว